ตรงนี้นะคะ จุดที่เราจะมาดู ก็จะเป็นแบบผิวภูเขาเหมือนผิวดวงจันทร์เลยค่ะ อเล็กซ์ มาเร็วไปแล้ว บ๊ายบาย อากาศร้อนๆ สิ่งที่ต้องเตรียม ของกิน ถังแช่น้ำแข็งเย็นๆนะคะ รองเท้าก็หอบมา หอบไปนู่นไปนี่มาด้วยก็เพิ่งเนี่ยแหละ วันแรกที่ได้เปลี่ยนเนี่ย ใช่ไหม
Ja.
ไปไหนไปกันไปทุกที่เลยรองเท้าเนี่ย รองเท้าเดินเขาเนี่ย สรุปแล้วมาก็ไม่ค่อยได้เดินเขาหรอก มีแต่นั่งรถมากกว่า ตอนนี้เราก็เตรียมตัวใส่รองเท้าพร้อมสำหรับเดินเขากันแล้วนะคะ ก็แวะเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาหาข้อมูลและขอแผนที่ในการเดินทางที่เราจะไปชมยังจุดต่างๆในอุทยานแห่งนี้นะคะ เบิ่งยูทูบเบอร์มือใหม่สัมภาษณ์ป้าป๊า เพิ่นก็เฮ็ดเหมือนที่มาม่าเฮ็ดมาม่าถามเพิ่นนั่นแหละแล้วเพิ่นก็จับกล้องขึ้นมาก็ถามก็คุย ตอนนี้เราอยู่ไหนป๊า
Schau der da.
หืม
This rock have a door in it. Look
ตรง นู้นโอเค
over there.
เดี๋ยวแพนกล้องให้คุณผู้ชมดู ตรงไหน ตรงนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะพี่น้องสวยงามมากๆ
A window, schau Alex.
สวยแห้ง จักสิว่าจังไหน
This one have a window in it, see?
สวยแบบ
Ja.
เหมือนป
This rock.
ระติมากรรมแบบว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะ คือทุกพื้นที่ก็จะมีแต่แบบว่าหินแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ นี่ก็จะเป็นเหวลงไปนะคะ เนี่ย เบิ่งธรรมชาติสร้างสรรค์พี่น้องเอ้ยสวยงามอลังการมากๆ คือแบบ จักสิบรรยายจังไหนเนาะ
Mama, this good motif.
เขาอลังการมากๆเลยพี่น้องเบิ่งแม่จ๋าซูมให้เบิ่งเนาะเบิ่ง เป็นโขดหินเป็นอหยังแบบโอ้ ประติมากรรมจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเบิ่งไง สวยงามอีหลีเด้ แล้วก็เป็นสั้นเป็นแบบ อลังการมากๆจักสิบรรยายจังไหนสวยแฮงพี่น้อง เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ทุกพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อเล็กป๊าป๊าไปแล้ว อเล็กคิม โอ้สวยจังเลย Next ไปเลย ขึ้นรถ เดินทางกันต่อ จุดหมายปลายทาง วันนี้ก็ตะลอนไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นนะคะ สโลแกนของเรา โอเค เราจะไปดูอันต่อไปนะคะ ที่นี่มีอะไรให้ชมเยอะมาก ตรงนี้นะคะ จุดที่เราจะมาดู ก็จะเป็นแบบผิวขรุขระเหมือนผิวดวงจันทร์เลยค่ะ แต่ว่าสองข้างทางก็คือว่าต้องระมัดระวังนะคะ เขาเจ้าบอกว่าให้ระวังงูระวังแมงมุม แล้วก็
I have Namen.
เดินในเส้นทางก็คือต้องแบบว่านี่
Hier ist Name.
ครับ
I have Namen.
น้ำมามาไม่เอาน้ำระวังหนูอย่าเดินเข้าไปในป่าอย่างนั้นไม่เอาลูก ดิสอันตรายมากเลยนะ
Ja.
เช้าตะบองเพชรข้างหลัง
Hallo.
เห็นไหมเยอะมากเลยหนูอย่าเดินออกเส้นทางระวังงูอ่ะ
Ole hier.
อือฮึ
Bobby hier. Das ist
คือก็ต้องระมัดระวังเส้นทางที่เขาให้ย่างก็คือย่างตามนี่เพราะว่า
Schau mal, wo so eine Porthausina sind, Papa.
ตะบองเพชรน่ะบางเทื่อ ต้นที่เขาแห้งเขาตายหนามเขาก็อยู่แถวนี้อย่างประมาณเนี้ยนะต้องระมัดระวังนะคะ ประมาณกิโลนึงเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสิเป็นจังไหนนะคะเบิ่งมีตะบองเพชรเนี่ย อันตรายนะ อลังการมากๆพี่น้องเห็นแต่ละก้อนโอ้โหสุดยอดเลยเบิ่งว่ะแล้วก็พื้นผิวที่เขาเดินมาก็คือขรุขระเหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะคะ เข้าไปดูด้านในกันว้าไปได้ไหม What? อ่าฮะไปไม่ได้อะซอกหิน โอเค สุดยอดเลย อลังการมาก สวยไหมป๊า
สวย
สวยมาก พี่น้องยิ่งใหญ่อลังการมากเบิ่งเด้อจักสิว่าจังใดสุดลูกหูลูกตามีแต่แบบนี้ สวยแฮงอะไรครับ ว้าว น่าทึ่งมากพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดสวยแฮงอีหลีต้องมาเห็นกับตาตัวเองอะเบิ่งสวยอีหลีลมแรงมาก เย็นดีตามมาตามมาเลยตามมาเลยโอ้สวยมากสุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวไปที่ใหม่กันต่อนะคะโอ้สวยจังเหมือนช้างเลยอ่ะเนาะ
Is this going out?
Going out.
Yes, this way around. You see those stones? These markers. All these stones around.
Will take you out.
Take you out as well.
Yeah, there was one going that side also, so I thought, oh no, that was a big one, big trail, or because this would be the smaller one.
No, no. This is a loop trail, small one.
Yeah, yeah.
It's only 1 mile or less than 1 mile.
One less than 1 mile.
So this will take us to the parking place.
There's no problem. Yes, going all the way around.
Around and go back.
Yeah. It's a loop trail.
Okay, all right, we'll follow this.
No problem.
हाँ, तो वो जो उधर से गए ना, that must be the big one.
ผู้หญิงคนนี้ที่มาถามเนี่ยเพิ่นมากับสามีของเพิ่นค่ะพี่น้องในระหว่างที่เราเดินชมวิวกันอยู่ถ่ายรูปกันอยู่แม่จ๋าสังเกตเห็นว่าเพิ่นสองผัวเมียน่ะพากันเดินวนรอบก้อนหินโขดหินใหญ่ๆเนาะแล้วก็เดินวนไปวนมา2-3รอบเนาะแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาถามทางออกว่าเพิ่นจะออกจากตรงนี้ได้จั่งไหนแล้วก็ จอดรถน่ะอยู่หม่องไหน คือเพิ่นบ่เห็นเส้นทางที่จะออกไปหม่องจอดรถ ทั้งที่บริเวณตรงนี้จากที่จอดรถเรามาจุดตรงนี้นะคะ ระยะเวลาแค่1 กิโลเมตร แต่เราไม่สามารถเห็นหนทางอีหยังเลยพี่น้องเนี่ยตะกี้เพิ่นกะ วนกลับมาหาหมวดเฮาอีกเพิ่นว่าเพิ่นหาทางออกบ่เจอก็เลยเดี๋ยวจะพาเพิ่นออกไปจากตรงนี้สามีเพิ่นก็เดินบ่ค่อยคล่องค่ะพี่น้องสามีเพิ่นใส่ไม้เท้า
Schau die Mama.
ว้าว
Mama, here, I see you high, same higher not.
โอ้
Oh, I higher than you, wait.
อ่าฮะสูงกว่าป๊า ป๊ามามาอีกโอ้
Bigger, nicht higher.
เก่งแท้
Higher, higher.
หนูโทรศัพท์หนูอยู่ไหน
Papa has.
โทรศัพท์อยู่ไหนป๊า
What's my handy?
ป๊าโทรศัพท์อเล็กอยู่ไหน
Yeah,
เออ แล้วอย่าวางนะเมื่อกี้ป๊าป๊าวางน้ำแล้วนะ ก้อนหินที่เห็นเนี่ยจริง ๆ แล้วก้อนใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายวิดีโอออกมาอาจจะก้อนบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ ป๊าป๊าลืมขวดน้ำเมื่อกี้วางถึงใส่บุเนี่ยสองผัวเมียนี่นะคะเพิ่นกะคอยย่างตามเฮามานะคะ เดี๋ยวจะพาเพิ่นย่างออกไปหม่องจอดรถ รถจอดอยู่ตรงนู้น นี่รถจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่จอดรถละกะ ตะลอนไปที่ใหม่นะคะ อากาศร้อนๆสิ่งที่ต้องเตรียม ของกิน ถังแช่น้ำแข็งเย็นๆนะคะ มีน้ำมีโค้กมีโคลาเราอยากกินอะไรเราก็แช่ เพราะว่ามาในสถานที่แบบเป็นสีเนาะเออ เผื่อแบบว่าบ่สะดวกเพื่อหิวเพื่อนู่นเพื่อนี่มีขนมมีแอปเปิลแม่จ๋ามีพริกเกลือพร้อมผงชูรส พริกป่นเกลือเตรียมมาทั้งหมด
Most ma'am?
ไปจิ้มกับผลไม้เออฝนตกแล้วป้าฝนตก เนี่ย ในป่าในเขาทุ่งกว้างอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ลมเย็นๆฝนกำลังตกค่ะสองผัวเมียเพิ่นก็ขับรถออกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีจุดแวะอีกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวจังไดแม่จ๋ามาต่อใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ